สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เราก็มาพบกับเรื่องสั้น เสียงจากชายแดน ตอนที่ ห้า กันต่อนะครับ บ่ายคล้อย ฟ้าเหนือชายแดนยังขุ่นเทา สายฝนซาลง แต่ทิ้งไอชื้นเหนียวแน่นบนผิวโลก โสภณาเดินลัดผ่านสะพานไม้กระดานแคบๆข้ามลำห้วยเล็กๆ ที่เป็นพรมแดนตามธรรมชาติระหว่างหมู่บ้านชาวเขมรกับชุมชนไทยบ้านถัดไป เธอหยุดยืนหน้าบ้านไม้ทรงสูงหลังหนึ่ง ฝาผนังด้านล่างมีรอยกระสุนเก่าๆที่ซีดจางจากกาลเวลา แต่ยังพอเห็นร่องรอยหากสังเกตดีๆ แม่คำปิง แม่คำปิง อยู่ไหม โสภณาเอ่ยเรียกเบาๆ ประตูไม้เปิดออก หญิงชราผมขาวหงอก ดวงตาแข็งแต่ลึก นุ่งผ้าถุงลายเก่า โผล่ออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ แต่ไม่ได้แสดงความอบอุ่นแบบคนที่พร้อมเปิดใจในทันที เข้ามาเถอะ ลูกสาวของคนสองฝั่ง แม่คำปิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ภายในบ้านเรียบง่าย มีกลิ่นข้าวสุกและกลิ่นไม้แห้งที่ไหม้ไม่หมดจากเตาไฟ โสภณาเปิดสมุดจด แต่แม่คำปิงยกมือห้าม ไม่ต้องเขียนหรอก ถ้าจะฟังก็ฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่หูฟัง โสภณาเงียบ พยักหน้าเบาๆ แล้วนั่งพับเพียบข้างเตาไฟ คนสมัยนี้นะ อยากให้โลกสงบ แต่ไม่ยอมฟังเสียงคนที่เจ็บปวด แม่คำปิงหรี่ตามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทุ่งข้าวที่ฝั่งไกลโพ้น สมัยนั้นป้าได้ยินเสียงระเบิดดังเหมือนฟ้าผ่า แล้วเห็นคนวิ่งหนีข้ามห้วยมาเหมือนผี เห็นแม่อุ้มลูกน้อยในผ้าอ้อมแต่ไม่มีเสียงร้อง เพราะลูกตายแล้ว เห็นทหารสองฝั่งที่ไม่รู้จักกันเลย ยิงกันเหมือนศัตรูมาแต่นานแสนนาน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นยังแบ่งปลาส้มกันกินอยู่เลย โสภณาก้มหน้านิ่งฟัง เธอไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่นั่งเงียบ คนเขมรที่ป้าช่วยไว้ บางคนก็ตาย บางคนก็กลายเป็นคนไทยโดยไม่มีใครติดใจ ส่วนญาติคนไทยของป้าบางคนตายเพราะกับระเบิดที่อีกฝั่งฝังไว้ แล้วป้าจะเกลียดใครดีล่ะลูก คนไหนผิดกว่าใครอย่างนั้นเลย เสียงฝนเริ่มลงเม็ดอีกครั้ง พวกเจ้าหนุ่มๆสาวๆพูดคำว่าสันติภาพได้ไพเราะดี แต่สันติภาพจะไม่มีวันมาถึง ถ้ายังกลัวความจริงของฝั่งที่เจ้าไม่ชอบ มันไม่ใช่การลืมว่าเคยเจ็บ แต่มันคือการยอมรับว่าเจ็บกันทุกฝ่าย แล้วภาพความหลังก็ทะลักไหลออกมาจากความทรงจำของแม่เฒ่าคำปิง กลางดึกของเดือนแรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โน้น เสียงระเบิดดังกึกก้องจากอีกฝั่งของชายแดน เสียงหวีดร้องของผู้คนแทรกผ่านลมค่ำคืนปนกับเสียงร้องไห้ของเด็กเล็ก และเสียงฝีเท้าวิ่งหนีของผู้ลี้ภัย หลายร้อยชีวิตที่กรูกันเข้ามายังฝั่งไทย คำปิงในวัยสาวราวสามสิบกว่ากำลังอุ้มลูกชายวัยสามขวบเศษแนบอก เสื้อเปื้อนฝุ่นแดงและหยาดเลือดจากฝ่าเท้าที่แตกยับ วิ่งตามกลุ่มชาวบ้านที่ลัดเลาะเข้ามาทางป่าทึบใกล้ช่องทางธรรมชาติ เสียงปืนจากฝั่งกัมพูชายังดังต่อเนื่อง พื้นดินใต้ฝ่าเท้าเต็มไปด้วยโคลนและรอยเท้าเปล่าของผู้ลี้ภัย แม่ เจ็บตีนแล้วแม่ เด็กน้อยร้อง แต่คำปิงไม่ตอบ เธอเพียงกระชับอ้อมแขนให้แน่นขึ้น และน้ำตาไหลเงียบๆขณะกัดฟัน พาตัวเองผ่านดงหนามหนาแน่นของป่าแนวชายแดน เธอจำได้ดีว่าสามวันก่อนยังนั่งขายข้าวหลามอยู่ในตลาดชายแดน โต้กับแม่ค้าฝั่งโน้นที่พูดภาษาเขมรปนไทยได้คล่อง ช่วงนั้นข่าวลือเรื่องพลพตไล่ฆ่าประชาชนตัวเอง เริ่มกระจายมาเรื่อยๆ แต่ไม่มีใครเชื่อจนเสียงปืนมาถึงจริงๆ หลังจากนั้นบ้านของคำปิงถูกไฟเผา สามีที่ออกไปดูคนเจ็บในหมู่บ้านยังไม่กลับมา และไม่เคยกลับมาอีกเลยตั้งแต่วันนั้น หล่อนจึงเหลือแค่ลูกในอ้อมแขนกับผ้าขาวม้าผืนเดียวห่อข้าวสารห่อเล็กๆแนบอก ผู้ลี้ภัยหลายคนในขบวนวันนั้นเสียชีวิตระหว่างทาง บ้างจากไข้ป่า บ้างจากกับระเบิดที่ฝังไว้ตั้งแต่สงครามเวียดนาม บ้างก็พลัดกับลูกหลานไม่มีโอกาสได้พบกันอีกเลย คำปิงในวันนั้นเคยคิดจะยอมแพ้ แต่เสียงร้องไห้ของลูกคือเหตุผลที่เธอกัดฟันสู้ จนในที่สุดเธอได้พักอยู่ในค่ายผู้อพยพชั่วคราวร่วมกับผู้ลี้ภัยทั้งชาวไทยและชาวเขมร หล่อนเห็นเด็กหลายคนพูดกันคนละภาษาแต่เล่นห่วงยางในลำห้วยเดียวกัน เธอจำได้ว่าครั้งหนึ่งเด็กหญิงเขมรผิวคล้ำส่งมันต้มมาให้ลูกชายเธอ แล้วลูกของเธอก็หัวเราะอย่างบริสุทธิ์ หัวเราะกับคนที่มาจากฝั่งตรงข้าม นั่นคือภาพที่ฝังแน่นในใจของคำปิง เวลาผ่านมาแล้วแม้สงครามในรูปแบบเดิมจะจางไป แต่แววตาที่เห็นความโหดร้ายที่สุดของความเกลียดชัง